สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะพี่น้องบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาซื้อผลไม้ค่ะ เบิ่งมาเบิ่งผลไม้นำกันค่ะ อินทผลัมค่ะพี่น้อง ช่วงนี้นาอินทผลัมกำลังหลายค่ะ งามบ่ได้จังได
พอแล้วก็ไปนั่งขายจังซี่ล่ะเพราะว่าไปขายแทนเพิ่นบ้านก็เลยตัวนี้บางโต๊ะเอาไว้นี่ก็ยังเอาไป
โอ้ อันนี้มาแต่สวนใดเนาะค่ะ
เขมราฐ
เขมราช โอ้ขายหลายมือแล้ววะติ
โอ้ยขายเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ได้
อาทิตย์สองอาทิตย์
นี่อาทิตย์
หวานกรอบกิโลละสองร้อยบาทจ้า เส้นบายพาสวารินศรีสะเกษนะคะ นี่ค่ะ อินทผลัมงามงามงาม
ตัดมาว่านนี่ดิ
โอ้ตัดใหม่ๆงามๆ ตัดใหม่ๆงามๆ มาแตสวนทางอำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง งามหลายไม่สดไม่ไม่สดสดจ้า
ขายมานี่มืออื่นมือเฮือก็ไปเอาไม่อีก
สด สวนเจ้าของบ่คะ
บ่แล้วไปรับเพิ่น
บ่ค่ะ
ไปรับมา อ๋อ
สวนไหนบ่หวานก็บ่เอา
อืม อืม
มันเบิดดอกแต่ว่ามันฝาดสวนไหนแบบนี้มันขายก็ขายถูกมันบ่แซ่บ
อืมคัดเอางามๆ
บ่เอาเอาแบบบ่ฝาดฝาดกันนิดหน่อยก็บ่ถือว่านะกัน ไม่หวานหวานเจี๊ยบ
ค่ะ
ของเขามันฝาด
อ่ามันมันจะเป็นหน่วยช่วงเดือนใดเนาะค่ะ
นี่ละพี่นี่เดือนนี่ละ
ช่วงเดือนอ่าปลายเดือนกรกฎาเนาะ กรกฎาคม
อันนี้นั่นเบิร์ดนี่นี่นั่นเบิร์ดสบาย
จ้ะ
นั่นสบาย
ของทุกปี เบิดแล้วก็ไปเอามาอีกมันบอกค่ะ
นะ
เบิดแล้วก็ไปเอามาอีกบอก
เบิร์ดก็ไปเอา
อืม
อาเดือนนั้นก็เบิร์ดที่สวนเขาก็ไปขาย
จ้ะ
ขายประมาณสิงหา นี่ละก็สิจบ พอทั้งสิงหา
จ้ะ
ก็หอดวันแม่นี่ละ
งามงามงาม อันนี้เพิ่นให้ซิมตัวนี่
มาซิรู้
ซิม
พวกพยาบาลเขาคนชื่ออะไรพวกพยาบาล
อืม หวานนี่หลี
พวกพยาบาลคนมาจริงๆคนก็ซื้อกันแต่นั่ง
หวานครับ
เขาเขาผู้ดีนะผู้ผู้ประมาณกับก็ถือกับ
อืมอันนี้กล่องกล่องละจักโล
กองละร้อยจ้ะ
ต้องอร่อย
กล่องละครึ่งโล
จ้ะ
อันนี้คือเพิ่นเด็ดออกจาก ออกจากพ่วงบ่คะ
แม่นค่ะ
เพราะเป็นหน่วยลนเนาะ
เรียกคนลูกค้า
งาม อันนี้กล่องละครึ่งกิโลพี่น้องโอ้มักหนักหนึ่งมักหลายตัวนี้
แต่เฮ็ดแบบจุเออ
หลายหลายหลาย
โลละสองร้อยจ้า
โลโลละสองร้อยค่ะ
ผู้เทื่อกับบ่ได้ขายสองร้อยแล้วก็ขายสองร้อยห้าสิบปันมื้อนี้เพิ่นเอามาถือก็เฮาก็ซ้ำลดลงแหน่จักหน่อยพอดี
งามค่ะ นะแก จ้ะ
คุณแล้วอำเภอเพิ่นก็ย้ายออกจากนี้ตัวอำเภอเก่านี่ก็ไปอยู่อำเภอใหม่
โอ้อำเภอในเมืองไปอยู่พุ่นอยู่ทั้งบ้านน่ะทบอ
ค่ะ
เอาให้เนี่ยค่ะเครื่องโล เอาแบบเพื่อนนี่แหละแบบตัดแบบเพื่อนนี่แหละ
ลงมา ลง ก็เลย
หวานพี่น้องหวานกรอบ ซิมแล้วหวานกรอบอีหลี อืมบ่ต้องล้างก็กินได้นี่เด้อค่ะ
โอ้ยมันสะอาดอยู่เด้
นี่ ค่ะนี่หน่วยงาม หน่วยงามหน่วยงาม จากสวนที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
กูก็ไปเอามาให้เขาก็คัดสวนนะ คัดว่ามันมันหวาน
นี่ใครต้องการเป็นพวงมันก็ตัดขายให้เป็นพวง
มันบ่หวาน ก็ไปพ่วง
อืม มื้ออื่นก็มาซื้ออีก
อืม
อืม
ซื้อได้กินไรก็อยู่เห็น
แต่ว่าตัดออกไปแล้วเอาไปไว้ข้างขึ้นนี่เสียบ
นั่งขายก็กินกัน ไม่เข้าตู้เย็นเลย
เอาเอาเอาแช่ตู้เย็นเนอะค่ะ
บ่ อินทผาลัมผลไม้ตามฤดูกาลค่ะพี่น้อง จากสวนอยู่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเพิ่นนำมาขายในเขตอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีแยกคำนำแสบค่ะทางไปจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ประดมนำมาให้พี่น้องนำมาให้พี่ให้น้องได้รับชมค่ะผลไม้บ้านเฮา ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอดหากชอบใจพอใจแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ้านพยุงวงศ์เด้อค่ะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า